บึ้น ความเสียง
ครับขณะนี้สมมุติเหตุการณ์ สารเคมีหกรั่วไหลนะครับ
กล้องตามกล้องตามกล้องตาม
ไปเดียว
รอพอครับมีเก็บสารเคมีรั่วไหล ครับสารเคมีรั่วไหลครับผมยกคนแล้วไปเรียกปิดยัง
โอเคครับค่อยๆทำค่อยๆทำค่อยๆทำไอ้สัตว์เอ้ยใส่รองเท้าแตะ จะตายเห็นปีมานะ
ไอ้ที่อยู่ตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้ ไอ้ที่มาช่วยก็ได้มาช่วยนี่ก็ได้ ไอ้ที่มาช่วยนี่ก็ได้ ช่วยไอ้รถมารถหนีไปเลย
ขณะนี้ ผู้อำนวยการได้แจ้งกับฝ่ายประสานงานให้ทำการ อพยพนะพนักงานที่อยู่ในโรงงาน
หัวหน้าทีมดับเพลิง หัวหน้าทีมดับเพลิง หัวหน้าทีมดับเพลิงประเทศ รถรับเรื่องรถ ไปอีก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 ไอ้รถไปรับเรื่องไปเรียกพนักงานไอ้รถไปเร็ว
ที่ บริษัทฟูจิเอสมาชิกทั้งหมดครบ 27 คนค่ะผอ.ค่ะสมาชิกทั้งหมดของฟูจิเอ27 คนครบค่ะ
เรียบร้อย
ครับทีมเก็บกู้เตรียมเข้าพื้นที่แล้วครับ
ครับดำเนินการเลยครับ
ทีมเก็บกู้จำนวน3คนขอเข้าพื้นที่ครับ
ขอครับ ขออนุญาตเข้าไปเช็คสวิตช์ครับ
โอเคครับเดี๋ยวที่เลยครับ
รปภครับขออนุญาตเข้าไปเช็คสวิตช์ครับได้ครับเปิด ให้มันจบ
ตามไปตามไปตามไป
กำลังปิดสวิตช์ไฟ นะครับก็อาจจะมี อันนี้ก็ฝ่ายเก็บกู้ เพื่อหยุดสกัดกั้นแม่สารเคมีหกรั่วลุกลามนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่แรงงานล้อมนะครับ ผ้า เพื่อไม่ให้สารเคมี ลุกลามลงในท่อระบายน้ำ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายดับเพลิงก็กำลังเตรียมพร้อม ถ้าเกิดภาวะเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาได้ นะครับขณะนี้กำลังเก็บกู้นะครับ
ทีมดับเพลิงเขาไม่ได้ถ่ายรูปเลยทีมดับเพลิงอ่ะ เข้ามาหนึ่งทีมที่หนุ่มสแตนบายอยู่ข้างหลังเอาทีมนี้มานะ พี่แหลมพาเดินมาพี่แหลมเดินมาอีกพี่แหลมเดินมา น้ำมาจากตรงโน้นเปิดน้ำเบาๆ สามมาจากตรงโน้นตรงโน้นตรงนี้เปิดอะไรมา เดินไปอีกเทปเดินไปอีกเทปเดินมาใส่น้ำมา ล้างไล่มา ไม่ไปเนี่ยไปน้ำไปเนี่ยน้ำ